สวัสดีครับสมาชิกให้ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมขออนุญาตนำเสนอในเรื่องของการติดตั้งโปรแกรม Excel นะครับเพื่อที่จะนำเอาไปใช้งานนะครับในเรื่องของการจัดส่งเทมเพลตนะครับคือการจัดส่งรายชื่อนะครับเพื่อที่จะให้ทางบริษัทนั้นนะครับได้นำรายชื่อเข้าไปอยู่ในโปรแกรมนะครับในเบื้องต้นนะครับทุกท่านจะต้องมีโปรแกรม Excel นะครับใน โทรศัพท์มือถือเสียก่อนนะครับเพื่อที่จะนําไปใช้นะครับในเรื่องของการจัดทาเทมเพลตนะครับซึ่งการติดตั้งโปรแกรม Excel นะครับทุกท่านก็สามารถที่จะดําเนินการติดตั้งได้ด้วยตนเองได้นะครับให้ทุกท่านนะครับไปค้นหานะครับที่ Play ส Store นะครับ Play ส t o r e นะครับสำหรับระบบปฏิบัติการ Android นะครับหรือถ้า ท่านใดที่ใช้ระบบปฏ,ปฏิบัติการ iOS นะครับก็สามารถที่จะไปค้นหาได้ที่ p p s t t r r นะครับที่ Play Store ตรงนี้นะครับก็คลิกเข้าไปนะฮะคลิกเข้าไปนะครับเมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับจะเข้าไปที่ระบบปฏิบ,บัติระบบ Play Store นะครับให้พิมพ์ค้นหานะครับคำว่า Excel นะครับ ex เ E L นะครับเ x c e l นะครับเมื่อค้นหาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะเห็นนะครับโปรแกรม Excel จะพบคำว่าา m i r r s s o t t x x e l s s p r e a d s h e e t นะครับจะสังเกตเห็นว่ามีสัญลักษณ์เป็นรูปเขียวเขียวเป็นตารางตารางอย่างนี้นะแล้วก็มีคำว่าตัว x ครับ Microsoft Excel นะครับมีไอคอนตามภาพนี้นะฮะตามภาพนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็สามารถที่จะกดติดตั้งได้เลยก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะรอสักครู่หนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตของแต่ละท่านนะครับในการที่จะดาวน์โหลดโปรแกรม Excel นะฮะเข้ามานะครับเมื่อ ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะฮะติดตั้งมีการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดเปิดนะครับก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะจะมีการดาวน์โหลดนะครับไม่ว่าจะไฟล์ภาษานะครับหรือ,อกำลังติดตั้งค่าสำหรับการใช้งานครั้งแรกนะครับก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับขึ้นที่หน้านี้นะครับเราสามารถที่จะเข้าสู่ระบบนะครับหรือลงทะเบียนฟรีนะฮะลงทะเบียนฟรีซึ่งวิธีการเข้าสู่ระบบก็สามารถที่จะเข้าได้ทั้งอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือชื่อของสกายนะครับก็ได้นะครับผมแนะนำว่านะครับให้เข้า ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับหรือบางท่านอาจจะเข้าที่อีเมลก็ได้นะครับถ้าจำอีเมลแล้วก็รหัสผ่านได้นะครับก็สามารถที่จะเข้าด้วยระบบอีเมลก็ได้นะครับแต่สำหรับท่านใดที่จำอีเมลไม่ได้นะครับก็ให้เข้าใช้งานด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับเมื่อป้อนหมายเลขโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ป้อนหมายเลขโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้กดเครื่องหมายนะฮะจะเห็นเครื่องหมายหัวลูกศรตรงนี้นะครับที่ชี้ไปด้านขวานี่นะครับกดลงไปเลยระบบนะครับจะจัดส่งนะฮะจัดส่งรหัสผ่านนะฮะส่งรหัสมานะครับขั้นตอนนี้เรากดส่งรหัสก่อนนะฮะกดส่งรหัสเข้าไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับระบบก็จะจัดส่งรหัสเข้ามานะครับให้เรานำมากรอกนะครับตรงนี้นะครับรหัสนั้นจะถูกส่งเข้ามาที่ข้อความนะครับที่ข้อความนะครับหลังจากนั้นก็กดลงชื่อเข้าใช้งานพอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ให้ระบบจะถามนะครับเริ่มต้นรุ่นทดลองใช้ฟรี30วันนะครับข้ามไปนะฮะเรามาตรงนี้นะครับข้ามก่อนในตอนนี้นะฮะกดตรงนี้เลยนะครับกดตรงนี้นะฮะข้ามก่อนในตอนนี้นะครับพอถึงหน้านี้นะครับก็กดถัดไปอีกนะครับส่วนหน้านี้นะครับ อ่านดูสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับก้าวสู่สิ่งที่ดีกว่าไปด้วยกันนะฮะเราต้องการให้คุณแชร์ข้อมูลการวินิจฉัยและการใช้งานเพิ่มเติมเ,มเกี่ยวกับเ o ิ d e ด c e l p o w e r p o i o t Office Mobile และ OneNote นะครับนี่เป็นวิธีเราที่เราปรับปรุงต่อไปไม่มีข้อมูลใดที่มีชื่อของคุณเนื้อหาไฟล์หรือข้อมูลเกี่ยวกับแอปที่ไม่เกี่ยวข้องกับ Office คุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประสบการณ์ใช้งาน Office ที่ส่งไปยัง Microsoft หรือไม่นะครับระบบก็จะถามนะครับว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประสบการณ์ใช้งานออฟฟิศไหมนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านนะครับว่าต้องการหรือไม่นะฮะถ้าต้องการนะครับก็กดยอมรับและส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าหากว่าไม่ต้องการนะครับก็กดอย่าส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับตรงนี้กดตรงไหนก็ได้นะครับผมแนะนํำกดตรงนี้แล้วกันนะฮะอย่าส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับแสดงว่า Excel นะครับพร้อมที่จะใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตั้งเป็นครั้งแรกนะครับก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าในระบบนะครับในเครื่องโทรศัพท์นะครับอาจจะมีการติดตั้งไว้ก่อนแล้วนะครับมันก็จะขึ้นเป็นหน้าตารางนะครับเมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับแสดงว่าทุกท่านนะครับ ติดตั้ง Excel นะครับลงในโทรศัพท์มือถือเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใช้งานโปรแกรม Excel กันนะครับวิธีง่ายๆนะครับว่าจะตรวจสอบนะครับว่าสามารถที่จะใช้งานได้หรือยังนะครับก็ลองกดดูนะครับกดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับกดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับเป็นการเพิ่มชีทนะครับเป็นการเพิ่มชีทนะครับ การเพิ่มชีทนะครับแล้วก็ลองกดมาตรงนี้นะครับ Workbook เปล่านะฮะเราจะสร้างตารางเปล่าๆนะครับในการที่จะใช้งานเทมเพลตเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาออกแบบนะครับในเรื่องของตารางนะฮะกด Workbook เปล่านะครับแล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับเป็นตารางตารางอย่างนี้นะครับตารางอย่างนี้นะครับแสดงว่าเราสามารถที่จะติดตั้ง นะครับแอปพลิเคชัน Excel เรียบร้อยแล้วนะครับผมขออนุญาตขออนุญาตอธิบายนะครับในเรื่องของโปรแกรม Excel เบื้องต้นสักนิดหนึ่งนะครับโปรแกรม Excel นะครับเป็นโปรแกรมนะครับที่ใช้สำหรับการคำนวณการคำนวณเราเรียกว่าตารางคำนวณนะครับซึ่งเราสามารถที่จะให้คำนวณอะไรก็ได้นะครับตามที่เราออกแบบนะครับวิธีการใส่ข้อมูลเนี่ย นะครับในแนวนี้นะครับในแนวตั้งตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่าคอลัมน์นะคอลัมน์นะครับจะมีคอลัมน์ a นะครับ b c d ไปเรื่อยๆนะครับ e f ไปเรื่อยๆนะครับในแนวนอนนะครับก็จะเป็น1 2 3 4 5 6ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเรากดมาที่ตรงนี้นะครับอย่างในที่เห็นอยู่นี้นะฮะสีเขียวๆตรงนี้นะครับเราจะเรียกเซลนะฮะแต่ละช่องแต่ละช่องนี้เราเรียกว่าเซลนะครับเซลนะครับตรงนี้เรียกว่าเซล a ์ A1 นะครับ a 1ถ้าตรงนี้นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับเราก็จะเรียกว่าเซล a ์ A2 ตรงนี้ นะครับก็จะเป็นเซลล์ A3 A 4 A 5นะครับตรงตำแหน่งนี้นะครับก็จะเป็น B 1 B 2 B 3 B 4ไปเรื่อยๆนะครับแต่และเซลล์ก็จะมีชื่อเรียกกันไปนะครับซึ่งในโปรแกรม Excel เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะป้อนข้อมูลนะครับป้อนข้อมูลลงไปในแต่และเซลล์ได้นะครับแต่และเซลล์จะไม่เกี่ยวข้องกัน ถ้าเราป้อนเข้าไปนะฮะวิธีการป้อนข้อมูลเนี่ยเราสามารถที่จะป้อนเป็นข้อความนะฮะก็คือพิมพ์ข้อความไปธรรมดาเนี่ยนะครับอาจจะเป็นพิมพ์ข้อความคําว่า,าเมื่อมาถึงหน้านี้แสดงว่า Excel พร้อมที่จะใช้งานได้แล้วครับอย่างนี้นะฮะก็เป็นข้อความนะฮะลักษณะนี้เป็นข้อความหรือเราอาจจะใส่เป็นตัวเลขก็ได้นะฮะในแต่ละเซลล์นี่นะครับใส่เป็นตัวเลข นะครับเช่นเลข1เลข2เลข3นะครับถ้าเป็นตัวเลขเนี่ยแต่และเซลล์เป็นตัวเลขเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเอาข้อมูลในแต่ละเซลเนี่ยมากระทําทางด้านคณิตศาสตร์ได้เอามาบวกลบคูณหารอะไรต่างๆได้หมดเลยนะถ้าเป็นคณิตศาสตร์ถ้าเป็น,น,ถ,ปนถ้าเป็นตัวเลขนะครับถ้าเป็นตัวเลขนะครับอย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์ที่เราจะลงเนี่ยนะเบอร์โทรศัพท์นะครับ ขึ้นต้นด้วย083อะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็มีทั้งหมด10ตัวเนี่ยถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับเราไม่ได้มองเป็นตัวเลขนะครับเรามองเป็นข้อความนะครับเป็นข้อความนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับมองเป็นข้อความไม่ได้มองเป็นตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นนะเทมเพลตนะครับที่เราจะที่เราจะาต้องดําเนินการจัดทำเนี่ยนะครับเราต้อง พิมพ์ในลักษณะของข้อความนะไม่ได้พิมพ์เป็นลักษณะของตัวเลขนะครับเดี๋ยวรายละเอียดนะครับรายละเอียดนั้นผมจะ,อะบอกวิธีนะครับในการที่จะใส่ลงไปนะครับถ้าเราใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับเป็นระบบตัวเลขนะฮะเนื่องจากว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันมีศูนย์อยู่ด้านหน้านะครับทุกเบอร์เนี่ยจะมีศูนย์อยู่ด้านหน้า08136อะไรก็ว่าไปเนี่ย ถ้าเราใส่เป erm ็นต yeah. ัวเลขปุ๊บศูนย์อยู่ด้านหน้าจํานวนเต็มมันจะไม่มีความหมายมันจะไม่มีค่านะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเราจะใส่เข้าไปนะฮะศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์อย่างนี้นะครับศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์เนี่ยก็คือหนึ่งร้อยศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์เนี่ยมันมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยศูนย์ที่อยู่ด้านหน้าเลขหนึ่งมันไม่มีความหมายเพราะฉะนั้นมันจะถูกตัดทิ้งไปเลย เลขศูนย์ที่อยู่ด้านหน้าตัวเลขเนี่ยจะถูกตัดทิ้งไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ตัวเลขให้เป็นลักษณะของตัวเลขศูนย์อยู่ด้านหน้าจะตัดทิ้งไปเพราะฉะนั้นเ,เวลาเราใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับเราจะต้องใส่เป็นลักษณะของข้อความให้โปรแกรมนั้นมองว่าในเซลเนี้ยเป็นข้อความเมื่อเราใส่ศูนย์ไปข้างหน้านะครับมันก็ยังคงเป็นศูนย์อยู่มันจะไม่ถูกตัดทิ้ง นะครับอันนี้คือโปรแกรม Excel ซนะครับซึ่งโปรแกรม Excel เนี่ยนะฮระเราสามารถที่จะนำมา,าจัดเขียนโปรแกรมนะฮะจัดเขียนจัดเขียนโปรแกรมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบวกลบคูณหารอย่างอ,าอย่างที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับสามารถที่จะเอามา,าให้มันคำนวณ นะครับสามสารถที่จะคำนวณได้นะครับซึ่งมันก็จะคำนวณซ้ำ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 ซอย่างเงี้ยนะครับมีตัวเลขใหม่เข้ามานะครับหรือมีข้อมูลใหม่เข้าม um าปุ๊บมันก็จะคำนวณซ้ำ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 นะฮะแล้วแต่เราออกแบบนะครับในแต่ละเซล์นะครับซึ่งในรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะหาโอกาสนะครับในการที่จะมานำเสนอนะครับในเรื่องของการจัดทำเทมเพลตนะครับ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นตรงนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับที่มีความประสงค์นะครับที่จะใช้งานโปรแกรม e x c e l ลนะครับลองติดตั้งดูนะครับลองติดตั้งนะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเราสามารถที่จะนําไปใช้งานได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกท่านนะครับให้ติดตั้งนะครับแอปพลิเคชัน Excel นะครับให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะมีการ เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวเทมเพลตกันนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับก็ฝากทุกท่านทุกท่านฝากทุกท่านนะครับในการที่จะติดตั้งโปรแกรมนะติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับแล้วพบกันนะครับในวันที่เราจะพูดคุยเรียนรู้กันในการจะทำเทมเพลตนะครับขออนุญาตนะครับนำเสนอในเรื่องของการติดตั้งนะครับแอปพลิเคชัน Excel เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ